เอามือเอามือแตะไหล่กันแล้วก็พูดอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดไอ้น้อง
ทำไมโดนเพื่อนทิ้งอ่ะ
แค่ไหน
ซานร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ
ไม่
เธอมันแน่มันแน่มันแน่เธอไม่ฉันสยบเป็นแมวเมียวเงาเมียวเงา
มา
โอเคมา
ถ้าเอ่อตัวสวัสดิ์เห็นนะคะใครยืนอยู่ ลงครับเท้า
กล้อง
พี่เจสิบหกครับแต่หนึ่งห้องเลยครับ
action
เธอมันแน่มันแน่มันแน่ทำให้ฉันสยบเป็นแมวเมียวเงาเมียวเงา
เอาต่อดิ ใจมองนะซัน
มามามา
ให้แค่ครั้งเดียวนะ โอเคมา standby
อีกไม่กี่อาทิตย์จะสิ้นสุดภาคการเรียนนี้แล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมมาลงวันนัดหมายสำหรับผู้ปกครองที่จะมารับกลับบ้านด้วยค่ะ ครูรออยู่ที่ห้องธุรการนะคะ
ทำไมโดนเพื่อนทิ้งอ่ะ
เป็นธรรมดาจูเนียร์
ดูเหงาๆนะ
พี่รู้ไหมว่าจูไปเจออะไรมาบ้าง จูคิดว่าจูจะกลับมาอยู่กับพี่แหละ
ลังเลว่าเอ้ย จะอยู่ต่อที่นี่ไหม หรือจะจะไปดี เออ พอมันมีความลังเลเข้ามาค่ะ มันจะทำให้คำสารภาพของซันอะดูมีความหมายขึ้นมาสำหรับจูเนียร์ เออ เหมือนเหมือนตอนเนี้ยมันเหมือนจูเนียร์รู้อยู่แล้วเนาะ เมื่อกี้มันเหมือนจูเนียร์รู้อยู่แล้วแหละว่า ว่าฉันจะไม่ไปแน่ๆ แต่ทีเนี้ยลองเป็นเป็น way แบบ มีความลังเลในใจอยู่เหมือนกัน
เหมือนได้ยินเสียงไอซีเลย
แล้วเพิ่งรู้ว่าเราไม่โคตร happy เลยรู้ป่ะ
เหมือนได้ยินเสียงเพลง
อยู่คนเดียวด้วยกันจะได้หรือเปล่า
อ่ะ
ผมแค่อยากได้คนอยู่เป็นเพื่อนเงียบๆอะ
เหมือนโดนด่าว่าเสือก
เอามือเอามือแตะไหล่ซันแล้วก็พูดอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดไอ้น้องอย่าเพิ่งไปกังวลล่วงหน้าเยอะอยู่กับปัจจุบันหน่อยรู้สึกอะไรก็ทำตามความรู้สึกตัวเองไปเลย พร้อม and action.